คำถามต่อไปถามว่า สารอาหารอะไรให้พลังงานมากที่สุดคะ สารอาหารเนี่ยก็คือเป็นสารอาหารที่ประกอบไปด้วย คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน เกลือแร่ใช่ไหม ก็คือพวกสารอาหารก็คืออาหารที่ครบ5หมู่นะครับ คราวนี้ สารอาหารอะไรที่ให้พลังงานมากที่สุดนั่นก็คือ ไขมัน 9 แคลอรี่ นะครับ เท่ากับ 1 กรัมนะ 1 กรัมของไขมันเนี่ยให้พลังงานประมาณ 9 แคลอรี่เลยนะครับรองลงมาคือโปรตีนนะโปรตีนเนี่ยให้ 4 แคลนะครับ 4 แคล 1 กรัม นี่คือโปรตีนนะครับ โปรตีนเนี่ยให้แคลอรี่4 แคลอรี่นะครับต่อ 1 กรัมนะ ถ้าคุณจะไปซื้อเนื้อมาหรือว่ากินไข่อะไรอย่างเงี้ยคุณก็กิน1ไข่ต้มไป 1 กรัมนะเฉพาะไข่ขาวนะครับคุณก็จะเท่ากับ 4 แคลอรี่นะครับ